นะครับจากตัวอย่างคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็ จากเรื่องอิฐโผล่จากนรกนะครับก็เป็นหนังแนวสยองขวัญที่หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับนี่ และนี่คือหน้ากากของเขานะครับ ผมพาไปดูรายละเอียดนะครับ งานตัวนี้ผมถือว่าเขาทำออกมาได้สวยมากเลยนะฮะ ดูสีครับ ไม่มีเลอะไม่มีล้นเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งใช้ได้เลยยืดหยุ่นนิดเล็กน้อยนะครับ ดูด้านหลังกันบ้าง อ่านี่ในส่วนของด้านหลังนะครับมีช่องจมูกหายใจมีช่องปากหายใจด้วยไม่ร้อนนะครับตรงนี้สายรัด แน่นเลยเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ เด็กน่าจะเล็กเกินไป เนี่ยฮะ ตัวเนี้ยมันมีจุดติ ตินิดนึงนะครับมันจะ มันจะโดนตานะครับแต่ว่าเราต้อง เหมือนอุ้มๆหน้ามันหน่อยครับอุ้มๆหน้ามันเล็กน้อยนะครับ มันจะได้ไม่กดตาเรา เนี่ยครับ ต้องขยับให้มันจัดองศาให้มันดีนิดนึงนะ เช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม iallshop ด้วยนะครับงานจะเข้ามาเรื่อยๆครับสินค้าพร้อมส่ง สวยๆเลยนะครับเอาไปครอสเพย์เอาไปใส่งานปาร์ตี้ตกแต่งสถานที่ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย